สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Mfoto นะครับแล้วก็ช่อง Mfoto Sport Official นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับ เดินทางมาที่เมืองบัวนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมที่รักไปดู ร้าน ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านตำป่าที่บอกว่า อร่อยอร่อยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ในหมู่บ้านผมเองนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ร้านไหนกัน ไปดู
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงร้านไข่มุกหมู่ที่5แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมครับที่อยากจะดูว่าอาหาร ที่เป็น คีย์แมนของร้านนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไข่มุกครับนี่ครับ
ตอน
เจ้าของร้านครับไก่ครับ
ตอนลูกค้าหลายก็บ่
นี่ครับ ร้านไข่มุกครับ ใกล้ก๋วยเตี๋ยวน้ำเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
เส้นเล็ก นี่ครับราคาก็หยุดวันอังคารนะครับวันอังคารมีเดทกับผู้ชาย ชายเต่า ร้านไข่มุกนะครับอยู่ที่ ถนน คอนกรีตเส้นใหม่นะครับลาดยางเส้นใหม่ครับ นี่ครับก็ ทำไมมาร้านนี้แล้วทีไรฝนจะตกทุกทีเลย อ๋อครับ ลูกค้าเพิ่งซานะครับตอนนี้อ่ะเรามาดูครับเมนู นี่ครับตำปลาครับ ทีเด็ดของร้านนี้คือตำปลาครับ นี่หอยคือหอยที่ได้มาจากท้องทุ่งนานะครับ
ท้องทุ่งนาโลละ100 บาท
ใช่ครับตอนนี้หอยแพงมาก
มะเขือเทศโลละ80 บาท
เดี๋ยวเรามาดู ก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ น้ำซุป ตั้งเตาประมาณกี่โมงครับ
ตั้งเตาประมาณตี 5:30
ไปตลาด
กลับมาแล้วไปตลาดกลับมาแล้ว6 โมง
กลับมาแล้ว6 โมงถ้าเปรียบเทียบถ้าเราทำเองแล้วก็ไปทำงานประจำมันไหนเหนื่อยกว่ากันครับ
ลืมแล้วไม่ทำงานประจำนานแล้ว หลายปีแล้วอ่ะ
ตอนนี้ร้านเปิดได้กี่ปีแล้วครับ
ร้านเปิด12 ปีแล้ว
ร้านนี้นะ
ใช่
12แล้วเหรอ
12แล้ว
ทำไมมันเร็วขนาดเนี้ยเราดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เร็วนะครับมันผมก็แบบ ผมมากินร้านนี้ประจำครับ ช่วยบอกราคาหน่อยว่าตำป่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ก๋วยเตี๋ยว
ตำป่าราคา30 บาทจ้าก๋วยเตี๋ยวธรรมดา25จ้าพิเศษ30 บาท
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่าไม่ได้แพงนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านอยู่ที่หมู่ที่5นะครับร้านไข่มุก ไข่มุกนี่มาจากคนนี้นะครับไข่มุก นี่ครับ น่ากินมากๆ ตำป่านี้เท่าไหร่นะไก่ ตำป่านี้เท่าไหร่นะ30 บาทนะคุณผู้ชมครับโอ้โหใหญ่มากจาน super big เลยนะฮะ นี่ ดูความน่ากินครับ ถ้าเราซื้อที่กรุงเทพไม่ได้นะครับ30 บาทนี่จะมีประมาณ40 45อะไรอย่างนี้นะ ต้องบอกว่าทีเด็ดของร้านนี้กันเลยทีเดียวเชียว นี่นะครับมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว อันนี้เท่าไหร่กันนะไก่25 บาทครับคุณผู้ชมครับ นี่25 บาท ก็คือคุณ กำตังมา50 บาท60 บาทก็สามารถทานได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ ทานวันละ1คาบครับก็กินข้าววันละ2มื้อแค่นั้นเอง นี่ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเราก็เห็นเมนูนะครับที่ นี่ครับตำป่าครับ super big ครับ ตำป่าร้านไข่มุกครับ นี่ครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากชิมอยากลองก็สามารถมาได้นะครับแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่ เป็นหมูน้ำตกนะครับไม่มีเนื้อใช่ไหมไก่ ไม่มีเนื้อนะครับเป็นหมูน้ำตกอย่างเดียวนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ ไม่ใช่อิสลามก็สามารถทานได้นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมาก คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับมี2ช่องนะครับ Mfoto Sport แล้วก็ Mfoto Sport Official นะครับ2ช่องทางสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย